อาหารที่เป็นอัตลักษณ์นะครับเอ่อเราก็จะมีการเอ่อคัดเลือกทุกปีนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยในส่วนร้านอาหาร ThaiSELECT ที่เป็นขายอยู่ภายในประเทศนะครับเราได้คัดเลือกจาก สี่ร้อย กว่าร้านเนี่ยที่สมัครในปีนี้เนี่ยลงมาเหลือ สองร้อยสิบเจ็ด ร้านนะครับเอ่อก็กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆนะครับก็ทั้งนี้ก็เป็นเป็นการช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการร้านอาหารไทยเอ่อโดยเฉพาะยิ่งขณะนี้เนี่ยเวลาเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเนี่ยในต่างประเทศนี่ก็จะมีแบรนด์ ThaiSELECT เนี่ยที่เป็นร้านที่รับแบรนด์นี้กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแล้วทั่วโลกเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางอยู่ในต่างประเทศนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาติไหนเคยทานอาหารที่มีตรา ThaiSELECT ในต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยก็จะได้ทราบว่าจะมีร้านอาหารที่มีมาตรฐานทัดเทียมกันประเภทอาหารที่เขาจะคาดหวังได้บางทีเราเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเข้าในร้านนี้จะอร่อยไหมฉะนั้นก็ในในไทยขณะนี้เนี่ยมีร้าน ThaiSELECT แล้วเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าร้านนะครับกระจายอยู่ภูมิภาคต่างๆก็จะมีตั้งแต่ร้านที่เรารู้สึกเป็น high-end มากๆนะครับแล้วก็มีบรรยากาศแบบดีเลิศเลยเนี่ยเราก็จะใช้มีตรา ThaiSELECT ปีนี้นะครับแล้วก็ ThaiSELECT แบบคลาสสิกแล้วก็ ThaiSELECT แบบมีอัตลักษณ์เช่นอาหารใต้อาหารเหนืออะไรอะไรเนี่ยนะฮะก็มาตรฐาน ThaiSELECT เนี่ยที่ทุกวันนี้ที่เราใช้อยู่กับร้านในประเทศนี่ก็คือเอ่อจะต้องไม่ใช่ร้านที่ขายอาหารจานเดียวจะต้องอาหารที่เป็นเมนูทานซีเรียสนะครับแล้วก็ในเมนูเนี่ยจะต้องมีเมนูอาหารไทยที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะต้องนั่งทานในร้านได้โดยที่มีที่นั่งไม่น้อยกว่า สามสิบ ที่นั่งนะครับมีวิธีการเสิร์ฟมีอุปกรณ์ที่ใช้ตามมาตรฐานเราเข้าไปตรวจดูในครัวสุขลักษณะการบริหารจัดการวัตถุดิบที่นำมาใช้นะครับก็เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพันธมิตรที่เข้ามาร่วมเป็นกรรมการนะครับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันที่เกี่ยวข้องกับอาหารเช่นสมาคมเชฟบ้าง สถาบันอาหารของของดุสิตธานีของครัววันดี การบินไทยนะฮะแล้วก็หลายๆอันแล้วก็มีแมคโครยูเรกาอะคาเดมี่ซึ่งซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น สถาบันที่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับอาหารทั้งสิ้นนะครับก็ได้มีการคัดเลือกมีการลงไปดูในพื้นที่ไปตรวจไปชิมเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะจัดมาตรฐานได้ตามที่ผู้บริโภคคาดหวังนะครับ ครับ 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 อย่างอย่างที่เรียนก็คือเอ่อสมัครที่จริงอ่ะแจ้งความจำนงได้ที่พาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนะครับอันนี้รอบของการรอบของการเราจะเริ่มในแต่ละปีเนี่ยเริ่มเดือนไหน เดือนเดือนเดือนมีนาเนี่ยเราก็จะเริ่มรับสมัครเราก็จะดำเนินการไปทั้งปีนะครับแล้วก็จะมาแจกรางวัลในแต่ละปีก็ก็อย่างที่เรียนก็คือถ้าท่านใดมีเมนูร้านอาหารที่มีเมนูไทยไม่รวมขนมนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าท่านมีร้อยเมนู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นอาหารไทย แล้วก็ไม่ได้เน้นอาหารตามสั่งคือมีได้อาหารตามสั่งอาหารจานเดียวได้แต่ว่าไม่นับ เราเราต้องการจะเน้นแบบทานทานจริงจังนะครับแล้วก็ มีบรรยากาศมีร้านมีอะไรแต่อะไรถูกสุขอนามัยเราไปตรวจครัวด้วยนะครับวิธีการจัดเก็บจัดครัวระบบบริหารจัดการอะไรต่างๆก็ก็ที่จริงอ่ะแจ้งความจำนงแล้วก็เราเราจะมีการประชาสัมพันธ์ทุกเดือนมีนาคมนะครับสำหรับปีต่อๆไป แล้วก็ในพื้นที่ในบางพื้นที่เราก็ขอความร่วมมือ ทางพาณิชย์จังหวัดลงไปร่วมตรวจกับเรานะครับก็ครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้แน่ใจว่ามาตรฐาน เสมอกันทั้งประเทศเรามีท่านกรรมการก็ลงไปดูในพื้นที่นะครับ
เอ่อผู้ที่ได้ ThaiSELECT จะได้รับสิทธิพิเศษอะไร
คือคือตอนนี้เนี่ยคือท่านสามารถที่จะใช้ตรา ThaiSELECT แล้วก็ร่วมแคมเปญทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าเราจะทำกับเอ่อ delivery platform ต่างๆ ไลน์ Man AirAsia อะไรต่างๆตอนนี้เนี่ยเรามีเรามีส่ง อาหารข้ามจังหวัดเลยนะครับท่านสั่งเนี่ยแอร์เอเชียพานั่งเครื่องบินมา แล้วก็เราสามารถที่จะ ใส่ชื่อชื่อร้านท่านเนี่ยจะไปปรากฏในในแอปของของ ThaiSELECT ซึ่งนักท่องเที่ยวหรือใครก็ตามที่จะเดินทางมา มาเที่ยวประเทศไทยสามารถที่จะกดเช็คได้ก่อน แล้วก็อยู่ในในไลน์แล้วก็ร่วมอบรมร่วมอะไรต่างๆแล้วก็ช่วยร่วมจัดทำแคมเปญอะไรต่างๆกับเรา ผมผมคิดว่าเราก็พยายามที่จะสร้างแบรนด์ ที่ที่ได้รับมาตรฐานคือผู้บริโภคสำคัญมากคือเขาเขาจะมองหาอะไรตรงนั้นเขาคุ้นเคยกับตรานี้แล้วเนี่ยเราก็เผยแพร่ตรานี้แล้วให้แน่ใจว่าร้านอาหารที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ย เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาคาดหวังนะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเราก็ได้รับความร่วมมือจากร้านในการรักษามาตรฐานต่างๆคือตราที่เรามอบในวันนี้เนี่ยจะมีการทบทวนทุกสามปีสามปีเราจะไปตรวจใหม่ แล้วก็ถ้าถ้าหลุดก็หลุด แล้วก็ถ้าถ้าเผื่อได้ของก็ก็ต่อไปแต่ว่าในทุกปีเราก็จะมี ร้านอาหารรายใหม่ที่ที่เข้ามาเพิ่มอย่างปีนี้เนี่ยมาเพิ่ม ก็ก็จะประมาณคือคือไม่ไม่อยากจะเน้นปริมาณมากอยากจะเน้นว่าเอาที่เจอแล้วก็แล้วก็ได้มาตรฐานตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเรามีสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าร้านปีนี้เนี่ยเอ่อสองร้อยสิบเจ็ดร้าน ฉะนั้นเราก็มีคัดเข้าคัดออกมันได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากตอนตอนโควิดที่ร้านหลายๆร้านได้ปิดตัวไปบางทีก็ได้เปลี่ยนรูปแบบการประกอบกิจการเป็น Delivery บ้างหรือเปลี่ยนเป็นขายอาหารจานเดียวบ้างซึ่งซึ่งพวกนี้เราก็จะถอดจากจาก list ไปอันนี้ก็คือเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจนะครับ
ในอนาคตเนี่ย มีโครงการที่จะ คิดถึงเกี่ยวเรื่อง
ครับ ก็ก็มีนะเดี๋ยวเราก็จะต้องเวลาทำเกณฑ์โปรโมทร้านอะไรเนี่ยเนื่องจากแบรนด์นี้ ThaiSELECT นี่เราทำร่วมกันสองกรม จะมีส่วนที่ส่งต่างประเทศเนี่ยเราจะเป็นกรมการค้าระหว่างประเทศภายในประเทศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเราก็จะทำเกณฑ์ร่วมกันตอนนี้เนี่ยเน้นเน้นเน้นที่เป็นอาหารแต่ว่าจุดเด่น จุดเด่นของของของอาหารไทยมันไม่ใช่แค่อาหารมีขนมด้วยแล้วตอนนี้ผมเข้าใจว่าเราเรามีสตรีทฟู้ด อยู่เยอะที่ที่ที่เป็นที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นอีก category หนึ่งที่ที่จะต้องร่วมกันขยายสตรีทฟู้ดที่ที่ดังๆนะครับเพราะว่าหลักของ ThaiSELECT เนี่ยที่จริงอ่ะเราเราเน้นอาหารที่นั่งทานจริงๆไม่ใช่อาหารจานเดียวแต่สตรีทฟู้ดเป็นจานเดียวแต่ว่าผมเข้าใจว่าด้วยความสนใจผู้บริโภคต่างๆเนี่ยก็มองหาเพราะฉะนั้นยังไม่มีใครมาจัด มาตรฐานตรงนี้ก็อันนี้ก็จะน่าจะทำต่อไปครับ
ตอนนี้เปิดประเทศแล้ว
ครับ
เอ่อ ThaiSELECT เนี่ย
ก็ไม่มีตัวเลขนะครับแต่ว่าก็ดูจาก ความสดชื่นของผู้ประกอบการนะครับปีนี้เนี่ยก็สดชื่นขึ้นมากเวลาไปประสานอะไรก็ก็อุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็ได้รับความร่วมมือขอข้อมูลอะไรก็รู้สึกไม่ลังเลอันนี้ผมผมดูจาก reaction ของผู้ประกอบการจริงๆก็คือดูบรรยากาศการค้าขายการอะไรเนี่ยก็เพิ่มมากแต่ตัวเลขขอโอกาสดูโอกาสต่อไปนะครับเพราะว่า ThaiSELECT ของเราเนี่ยมันก็จะก็จะ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้าน ก็อันนี้ก็เป็นเป็นส่วน ส่วนย่อยๆใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามหา information แต่ว่าบางคนก็ไม่อยากจะเปิดเผยมากนะครับไม่อยากจะโม้ไม่ทราบกลัวอะไรนะ
ให้ให้เอ่อ
ก็ ก็จากจากจากที่เรียนเมื่อกี้คือคือเขามารูปคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยเคยเจอในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี เราเชิญชวนมาส่งเนี่ยความกระตือรือร้นของเขาเนี่ย น้อยกว่านี้ ตอนนี้เนี่ยความกระตือรือร้นเวลาเราไป approach เขาเวลาไปตา ThaiSELECT อย่างนี้อย่างนี้นั่นรู้สึกมีพลังกลับมามากขึ้นอันนี้ก็คงเป็น factor เรื่องการเปิดประเทศการการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวมามากขึ้นผมคิดว่าแล้ว จุดจุดเด่นของเราก็คือผมคิดว่าความเชื่อมโยงกับ กรมส่งเสริมการประเทศที่ที่ทำโปรโมทแบรนด์นี้ในต่างประเทศเนี่ย ก็ก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้เขาไปไกลมากยิ่งขึ้นนักท่องเที่ยวรู้จักนะอันนี้ก็ถ้าไปเที่ยวที่ไหนเขาศึกษาก่อนนะแล้วเขาจะมีเป้าว่าเขา
ว่าท่านนี่อยากให้ท่านฝากถึงผู้ประกอบการรวมทั้งผู้บริโภคด้วย
ครับ
สนใจอยากจะ ร่วมประกวดและเข้าอยากจะทำมีตาเนี่ยแล้วก็
ครับ
ผู้บริโภคสนใจอยากจะช่องทางที่เขาติดต่อ
ก็ก็เชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร้านเตรียมระบบบริหารจัดการต่างๆเตรียมรสอาหารของท่านเพื่อที่จะเข้ามาประกวด รับตรา ThaiSELECT ทุกปีเราไม่ได้จำกัดว่าปีไหนเราจะรับเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความน่าสนใจแล้วก็ ร้านอาหารที่ที่สมัครเข้ามานะครับก็ในทุกๆปีเราจะเริ่มคัดสรรกันเริ่มขอรับสมัครกันเนี่ยต้นเดือนมีนาคมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านสามารถที่จะไปแจ้งความจำนงไว้ที่พาณิชย์จังหวัด ที่จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับทั่วประเทศนะครับ จดไว้ก่อนแล้วเขาก็สามารถจะเตือนให้ได้และอีกอันที่สำคัญมากคือท่านสามารถจะ ติดตามกิจกรรมของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยยิ่งการรับสมัคร เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็เรามีหลักสูตรมากมายสำหรับ ผู้ประกอบการที่จะเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าจะออฟไลน์และออนไลน์ลอง เข้ามาในเว็บไซต์ ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเรามีหลักสูตรที่สามารถที่จะเรียนนั่งอยู่ที่บ้านของท่านเนี่ยสามสิบกว่าวิชาซึ่งก็จะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆท่านเปิดร้านอาหารท่านเอ๊ะจะทำบัญชีจะคิดต้นทุน จะเตรียมการเรื่องภาษีอย่างไรทุกอย่างมีพร้อมสำหรับตามความต้องการของท่านแล้วก็ถ้าท่านมีความต้องการอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็แจ้งไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เนื่องจากว่า topic วิชาที่เราสอนเนี่ยเราเปลี่ยนตลอดเวลาตามความต้องการของของผู้เรียนอันนี้สำคัญมากในแต่ละปีนั้นมีคนเข้ามาเรียนมากกว่า เจ็ดหมื่นคนนะครับในในในหลักสูตรพวกนี้ก็จะจะครอบคลุมหมด ทุกทุกสาขาอุตสาหกรรมสาขาการค้า